สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แนะนำในส่วนของหลอดไฟฉุกเฉินนะคะ หลอดไฟฉุกเฉินมีหลอดไฟสายปลั๊กนะคะ สามารถใช้แทนไฟบ้านได้เลยนะคะ กินไฟเพียง 5 วัตต์นะคะ ประหยัดลมถึง 40-60% นะคะตัวนี้เสียบปลั๊กใช้แบบไฟบ้านนะคะ เปิดสวิตช์นะคะ ไฟสว่างนะคะ สว่างเท่าหลอดตะเกียบทั่วไปนะคะ เวลาที่เราเปิดใช้งานแบบนี้นะคะ จะมี กระแสไฟนะคะ เก็บไว้สำรองอยู่ตรงหลอดไฟนะคะ ตัวนี้สามารถใช้แบบไร้ไฟฟ้าหรือไร้สายได้นะคะ กรณีที่เรามีการชาร์จแล้ว2 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ใช้ยังไงนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะสามารถที่จะเสียบกับผักผลไม้นะคะ ที่มีความชื้นได้นะคะ ก็คือให้ความสว่างได้นานถึง 6-8 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้นะคะก็ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือผลไม้ หรือกรณีที่ไม่มีผักผลไม้นะคะ สามารถใช้กับน้ำเปล่าก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็กรณีที่ใช้แบบ เฉพาะหลอดนะคะก็สามารถใช้ได้นะคะ สัมผัสด้วยมือนะคะ ก็ถ้ามีความชื้นนะคะ ก็ติดเช่นกันนะคะ หรือว่าวางไว้ในแก้วนะคะ ไฟก็สว่างให้เช่นกันนะคะตัวหลอดไฟตัวนี้นะคะ แข็งแรงมากนะคะ กรณีตกเนี่ยหลอดไม่แตกนะคะ สาธิตให้ดูนะคะ แบบนี้นะคะก็คือหลอดไม่เป็นอะไรนะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้นะคะ สัมผัสใช้งานได้นะคะ โดนน้ำก็ติดเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าเสียบปลั๊กใช้กับไฟบ้านทั่วไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ